นี่ละได้แล้วครับหนึ่งโตครับเพิ่นว่า นี่ละเห็นเห็น เอาเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นมุดยิงปลาเนาะครับคุณผู้ชมครับพุ่นละ เมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นลงไปในหม่องนี่แล้วครับ เพิ่นกำลังยิงปลาอยู่ครับอยู่หนองนี่ครับนี่ หนองนี่เขาเอิ้นหยังก็ครับหนองนี่ หนองร่องกระโพนะครับคุณผู้ชมครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อ่ะนั่นแหละครับเพิ่นโผล่ขึ้นมาแล้ว นั่นละมาเบิ่งกันว่าเพิ่นยิงได้บ่ เป็นยังไงครับได้บ่ครับ โอ้ยังอยู่ครับเพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งครับเดี๋ยวเพิ่นสิยกขึ้นให้เบิ่งปลาตัวนั้นเพิ่นได้น่ะนะโอ้ โอ้ใหญ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวโอ้ยบอกใหญ่เลยอ้วนโตนเลยหอยอ้วนโตนเลยคุณผู้ชมครับนี่ละได้แล้วครับหนึ่งโตครับเพิ่นว่า นี่ละเห็นเห็นกันเลยครับ
รู้อันนี้ ไม่เป็นทำไม ก็ไปเป็นดอกยา ตัวนึง ขาด ยิง
เดี๋ยวมาดูพี่เขาจะมุดน้ำลงไปนะครับดำน้ำลงไป พี่เขาจะดำน้ำลงไปยิงปลาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมคราวนี้ เห็นตัวบ่ใหญ่ก็เลยบ่ได้ยิงมันฮะ